ตัวนี้อายุเขาหลายแล้วอันนี้30 มื้อแล้ว
โอ้ย
30 วันครับ
พี่วันลองยกให้เบิ่งนะครับคือเป็นพุ่มงามคักแต่ นะครับอุ้ย เดินนะครับเด้อเต็มฝาเลยครับ
ครับ
ล้นฝาเลย
ครับผักสลัดนี้แนะนำปลูกแค่6 ต้นต่อกล่องต่อ1 ใบครับ
ครับนี่นะเพราะว่าผมเขาใหญ่แห้ง
ครับ
นะครับเด้อเบิ่งจูกันเลย
เขาแต่ ครับ
จูกันก็คือชิดกันนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เบิ่งนะครับเบิ่งความงาม เว้ย เดี๋ยวพี่น้องที่เบิ่งอยู่สิเหลือใจเลยบัดนี้ นี่เด้อครับผักขะแยงเพิ่นก็มี
<laughs> ครับ ผักขะแยงให้ดูครับ
<laughs> ที่เรา ถามแน่ว่าเฮ็ดแล้วไปขายใส่
ตอนแรกพอวงเรื่องนี้นะครับ
ตอนแรกเลย ครับ
ปลูกแล้วผู้ใดสิซื้อผักเขากินซุมือนั่งเว้ากันครับผม วันนี้ เขากับโพสต์ลงในโลกโซเชียลตัวนี้มีส่วนหลาย
ครับ
โพสต์ลงในไลน์กลุ่มของไอในเพจของอำเภอ
ครับ
ครับอันนี้ หนึ่งเพจอำเภอสองขายหนาฟาร์มเพราะว่าทางฟาร์มติดทางหลวง 24ครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่เฮ็ดสลัดโล
ครับ
ร้านสเต็ก ครับผมบัดนี้ปากต่อปากเว้าต่อเว้าต่อกัน
ครับ
ครับณซุมื้อนี้ ก็พ่อขายได้ แทบสิบ่ทันแล้วครับตอนนี้
29โรงเรือนนี่สามารถให้ผลผลิตเฮามื้อละจักโลพี่
ครับ ได้บ่ต่ำกว่ามื้อละ10ครับ
มื้อละ10โลครับ
แม่นเพราะว่าเฮาปลูกเฮา หมุนเวียนกันไปตลอดเฮาสิสต็อกต้นกล้าไว้ครับครับ
อืม
ก็คือเฮาประสบการณ์เฮาสิสอนเฮาเองดอกครับว่า
ครับ
เฮาปลูกไปแล้วจักมือเฮาเพาะต้นกล้าไปแล้วจักมือ อีกจักมือต้องเพาะไล่หลัง ครับ
อืม
คันเฮาว่าง step ได้ถือ สิบ่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
ต้นกล้าขาดปลูกครับเฮาเก็บเช้าเก็บขายยามเช้ายามแลงเฮาปลูกต่อได้เลยคันเฮาวาง
อืม
step ไว้ถือ
อ๋อ29โรงเรือนนี่ คือว่ายังไงพี่วันสิปลูกให้มันมีผลผลิตสามารถวนรอบให้มีขายได้ซุมื้อ
แม่นครับ
อ๋อคือสิบ่ให้ขาดเลย
พอเดือนห นึ่งมี30มื้อเนาะ
ครับผม
สมมุติเฮาเก็บมื้อละโลง
ครับ
ซึ่งโลงหนึ่งคันโลง6 เม็ดนี่
ครับ
มัน26กล่อง
ครับ
คันตีกล่องละโลนี่ก็26โลแต่เฮาคิดง่ายๆเฮาคิดแค่20โล
ครับ ครับ
ครับโลงหนึ่งเฮาก็เก็บ สมมุติเฮาเก็บ10โลคือโลงหนึ่งเก็บ2มื้อ
ครับ
เฮามีผักเก็บซุมื้อแน่นอนครับ
อืมมีผักเก็บเสมอแน่นอนแต่ว่าขั้นต่ำนี่คือ10โลเด้อครับเด้อ
ครับวิธีคิด ครับผม 10โลครับผม
จริงๆแล้วพี่วันจะได้รายได้อยู่มื้อละ1,000 บาทคือขั้นต่ำเลยครับเนาะแต่จริงๆมันมีลางมื้อที่ได้20โลก็มี
ครับผม แม่นครับ มีครับ
นะครับมื้อละ 2,000นะครับ
ครับผมมีครับ
ก็เฉลี่ยรายได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาท
ครับผม
ต่อมื้อ
ครับผม
นะครับเนาะเอาแล้วพี่วันขายโลจักบาทครับ
ขายโลละ100ครับ
โลละ100 บาท
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้ก็เฮ็ดเป็น step
ครับ
ก็คือลูกค้าประจำเฮา
ครับ
ครับไอ้10โลขึ้นเฮาก็
ครับ
80 ประมาณนี้ครับที่เฮ็ดเป็น step ให้ว่าสมมติสั่งจำนวนหลายเขาก็ ลดให้เฉพาะลูกค้าประจำเฮา
อ๋อ 10 โลก็จะเป็นราคาส่งก็คือ 80 บาท
ราคาส่งอีกต่างหากแมนครับหาโลก็อีกราคาหนึ่ง
ครับเห มือนพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายตอนสิเนาะพี่เนาะ
แมนครับเฮาก็ต้องให้เขาอยู่ได้เนาะเขาอยู่ได้เฮาก็อยู่ได้
ครับ ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นโรงอนุบาล
อันนี้เป็นโรงอนุบาลนะครับ
ใช่ที่ผมว่าเฮาต้องวาง step การเพาะต้นกล้าของเฮาไว้ให้ดี
ครับ ครับ
ครับผมเฮ็ดจังไดให้เฮา มีต้นกล้าไว้ปลูกตลอด
ครับ
ทำยังไงคล้ายๆแบบวิ่ง4x100อ่ะ เฮ็ดจะได้ให้ต่อใหม่ได้ตลอดคือเก็บยามเช้าปลูกยามแลงให้ได้
คือมีผลผลิตบ่ขาด
บ่ขาดเฮาจังสิมีรายรับต่อมือได้
อืม อืม
ครับผมบ่แม่นว่า ปลูกเก็บมื้อนี้ปุ๊บถาต้นกล้าอีก 4-5 มื้อมันลงเลื่อนสินอนถาซื่อๆบ่เกิดประโยชน์
อืม
ทำยังไงเราวาง step การเพาะต้นกล้าให้เป็น step ให้ได้เฮ็ดไปด้นๆเดี๋ยวก็ สิฮู้ว่าควรสิวางที่จักมือ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น15วันแล้วเตรียมปลูก
ไหน15 วัน
นี่ครับ ตัวนี้เรดโอ๊คตัวนี้กรีนคอส
อ๋อ
ตัวนี้ก็เรดแดงครับเรดโอ๊คแดง
ครับ
ครับผมตัวนี้ขึ้นฉ่ายแต่ขึ้นฉ่ายต้องรออีกประมาณ10วันถึงจะปลูกได้
ครับ
ครับผมคือต้องวาง step ตัวนี้จะปลูกตอนเย็นนะครับปลูกเย็นนี้ลงถ้วยปลูกไปแล้ว
ตอนเย็นต้องได้เอาลงกล่องป่ะพี่
ใช่ครับผมคืองานพวกนี้เราวาง plan ได้
ครับ
ว่าช่วงเช้าเราจะทำอะไร
ครับ
ก็คือเก็บผักแพ็คผักส่งลูกค้า
ครับ
กลับมาก็ประมาณ9 โมง 10 โมงเราก็ มาย้ายต้นกล้าเพาะต้นกล้า ครับเพาะต้นกล้าย้ายต้นกล้าเขาก็นั่งเฮ็ดในโฮมครับผม ครับบ่ต้องไปขุดดินบ่ต้องไปหยังสู่กับแดด ครับมีเวลาอยู่ในร่ม
ครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ตอนเย็นค่ำๆเราค่อยออกมาปลูก ครับ
อืม
ครับก็ปลูกวันละปลูกมือละโล่ง
บ่ได้
ก็บ่หนัก
บ่หนัก
ครับมากับมัดถุงมัดหยังกับใส่น้ำผสมสารอาหาร AB ปลูกจบกินข้าวอาบน้ำนอน
เออ
ครับผม